Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เก้าอี้สั่น พลังประชารัฐ ไม่ปลื้ม ดอกเตอร์ส้ม โต้ฝ่ายค้านไม่ได้ดังใจ ปล่อยรุมถล่มการเมืองพรรค บิ๊กป้อม มอบสันติ ปรับโฉมงานสื่อสารพรรคพลังประชารัฐ ไม่ปลื้มพัชรินทร์ โฆษกพรรค ทีมโฆษก อืดโต้ฝ่ายค้าน ปล่อยรุมถล่มการเมือง รายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐว่าในการประชุมพรรคเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคได้กล่าวตอนหนึ่งถึงการสื่อสารผลงานของพรรคโดยกำชับให้ปรับภาพลักษณ์งานสื่อสารให้ดีขึ้น และสสต้องช่วยสื่อสารกับประชาชนถึงผลงานของพรรค รวมถึงสถานการณ์ภายในพรรคที่ยังเป็นปึกแผ่น โดยมอบให้นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะรักษาการเลขาธิการไปปรับปรุงการสื่อสารของพรรคให้เป็นระบบ รายงานข่าวแจ้งว่าในที่ประชุมสสวิเคราะห์ว่าที่ผ่านมามีข่าวในเชิงลบของฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองโจมตีพรรคหลายข่าวต่อวันแต่การตอบโต้หรือชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพจากทีมโฆษกพรรคยังขาดการสื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชนและเปิดช่องให้โจมตีพรรคโดยสสบางส่วนอึดอัดใจกับการทำหน้าที่ของนางสาวพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์ สสกรุงเทพมหานครในฐานะโฆษกพรรคในการสื่อสารและตอบโต้ทางการเมืองที่ไม่สามารถสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกของพรรคและสสได้อย่างรวดเร็วโดยมีความคิดพูดคุยในกลุ่มสสอยากเสนอให้พิจารณาปรับเปลี่ยนทีมโฆษกพรรคต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ